ลิซ่าBlackpink อธิบายเส้นทางความงามของเธอตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สวัสดีชาวบลิงทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดจะมาพูดถึงสาวลิซ่า สาวน้อยคนไทยของเรานะคะ ลิซ่านั้นก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink ที่ตอนนี้นั้นโด่งดังไกลระดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ลิซ่าได้เป็น brand ambassador เครื่องสำอาง MAC คนใหม่ ลิซ่าBlackpink นั้นนะคะได้ให้นั่งสัมภาษณ์กับนิตยสาร Vogue ในการเป็น ambassador นั่นเองค่ะ ซึ่งเส้นทางความงามของเธอนั้นเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอชอบหน้าตาแบบไหนเมื่อเธอยังเป็นเด็ก อะไรคือสไตล์และผลิตภัณฑ์ที่เธอนั้นชื่นชอบในปัจจุบัน ลิซ่านั้นนะคะก็คือเปิดเผยในการสัมภาษณ์นี้ เช่นเดียวกับหลายๆคนค่ะที่ลิซ่าเคยบอกว่าเธอสนใจในเรื่องการแต่งหน้าและแฟชั่นเป็นครั้งแรกเมื่อเธอนั้นยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ เธอมีอายุเพียงแค่สี่ขวบ เมื่อเธอฝึกร้องเต้น ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เธอนั้นจะมองหาวิธีที่โดดเด่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเมื่อเธอยังเป็นเด็ก ลิซ่าก็ยังเคยบอกอีกว่าแอบคุณแม่แต่งหน้า แล้วทีนี้คุณแม่จับได้ แล้วแม่นั้นก็เลยสอนว่าแต่งหน้าอะไรประมาณไหนกันบ้าง โดยลิซ่าบอกว่าตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กตัวเล็ก ฉันสนใจในเรื่องการแต่งหน้าและแฟชั่นมาโดยตลอดค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ลิซ่าก็ยังได้เปิดเผยอีกว่า ตัวเธอเองนั้นตกหลุมรักในการแต่งหน้า อย่างแท้จริงหลังจากที่เธอนั้นได้เดบิวต์กับ Blackpink ในการเป็นไอดอลเคป๊อปทำให้เธอนั้นชื่นชอบในการแต่งหน้าในครั้งแรก และเธอนั้นก็สืบค้นและค้นคว้าในการนำเสนอรูปแบบการแต่งหน้าของตัวเองให้กับสไตลิสต์ โดยลิซ่าก็บอกว่าเมื่อพวกเราต้องออกอัลบั้มใหม่ และเมื่อฉันต้องไปถ่ายนิตยสาร ฉันก็จะชอบแนะนำลุคการแต่งหน้าที่ฉันชอบมาโดยตลอดค่ะ โดยลิซ่านั้นก็ได้อธิบายต่ออีกว่า ฉันคิดว่าความงามมาจากตัวตน และทัศนคติภายในใจ การแต่งหน้าและการจัดแต่งทรงผมก็คืออยู่ภายด้านนอกของตัวตนของเราที่สวยงามของคุณนั่นเอง อย่างไรก็ตามค่ะ ตอนนี้ลิซ่าก็ได้บอกว่าตัวเธอเองนั้นสนใจในเรื่องหลังกล้องด้วยเช่นกัน ในการถ่ายภาพก็เป็นสิ่งที่เธอนั้นหลงใหล และชื่นชอบในการถ่ายภาพมาในระยะหนึ่งแล้ว และแน่นอนว่าทักษะของลิซ่าก็แสดงให้เห็นว่าลิซ่านั้นมีความเข้าใจที่แท้จริงเกี่ยวกับถ่ายภาพทุกประเภท ทั้งการถ่ายภาพองค์ประกอบในภาพต่างๆนะคะ รวมถึงความรู้สึกในการถ่ายทอดที่ถ่ายภาพออกมานั้นก็คือสวยงามมีความหมายเป็นอย่างมาก ลิซ่ายังเคยบอกอีกด้วยว่า ถ้าฉันไม่ได้เป็นนักร้อง ฉันอาจจะเป็นช่างภาพค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆในการสัมภาษณ์เท่านั้นค่ะ โอ้โห สวยครบทุกองค์ประกอบมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในเรื่องการเต้น การร้องเพลง การแต่งหน้า แฟชั่นในเรื่องต่างๆ ลิซ่านั้นก็มีความสนใจมาตั้งแต่ยังเด็ก ยังรวมไปถึงในด้านการถ่ายภาพต่างๆ และ entertain วาไรตี้สนุกสนานเป็นอย่างมากค่ะ เวลาที่สาวๆนั้นไปออกรายการต่างๆนั่นเอง นี่ล่ะค่ะก็คือเรื่องราวอีกหนึ่งมุมมองสำหรับสาวลิซ่าสาวน้อยคนไทยของเรา ที่ช่อง Updateข่าวของเรานั้นนำมาฝากกับชาวบลิงกันในคลิปนี้ แฟนๆทุกคนก็สามารถกดไลค์กดติดตามกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ